เที่ยวปีใหม่มีรถใช้แล้วหรือยังครับ วันนี้ครับผมมีรถสวยๆมาฝากครับสำหรับคันนี้เลย BRV ตัวท็อปปี 2018 ครับ เดี๋ยวพาไปดู นะครับมาดูด้านหน้าก่อนเลยครับโอ้โหดูด้านหน้าดูกระจังหน้าสวยมากครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นตัวท็อปมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมดูเลยโอ้โหสวยมาก ต่อไปครับนี่เลยครับรุ่นนี้เป็นตัวท็อปครับมี rack หลังคาด้วยครับสำหรับคนที่ชอบเดินทางหรือว่าขนของก็เป็นครอบครัวอเนกประสงค์มากๆครับสำหรับคันนี้ มาดูด้านหลังกันบ้างครับผมนี่เลยมีสปอยเลอร์สวยๆเลยครับผมนี่ดูด้านหลังเขา สุดยอด BRV ตัวท็อปนะครับเดี๋ยวดู 7 ที่นั่งนะครับรถครอบครัวจริงๆนะฮะนี่เลย 7 ที่นั่งครับลองดูฮะ กว้างขวางครับอเนกประสงค์ไปได้ทั้งครอบครัว หรือเก็บของได้เยอะมากอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวพับให้ดูนะครับนี่เลยพับลงแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมง่ายๆ หรือว่าจะอยากจะเก็บของเยอะขึ้นกดตรงนี้ เป็นไง กว้างขวางโอโถง นั่งสบายเก็บของได้สะดวกนะครับ หรือว่าสายแคมป์หรือสายขายของครับผมนี่เลยด้านหลังเก็บของได้เยอะมากดูพับลงแล้วก็วางของได้เยอะมากครับเห็นไหม สุดยอดเลยอเนกประสงค์จริงครับ แถว 3 ครับผมนั่งสบายมากดูครับนี่ครับเข่าก็ยังไม่ติดเห็นไหมก็ยังนั่งได้อยู่ หรือว่าถ้าเป็นเด็กเล็ก ๆ ก็เหมาะมากเลยนั่งสบายมาก 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ครับ นี่คือระยะห่างของแถว3นะดู โอ้สบายมากโอเคครับต่อไปมาดูคอนโซลหน้ากันนี่ลองแพนดูครับ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยเห็นไหมพวงมาลัยยังไม่มีรอยสึกเลยนะครับผมดูสภาพหน้าจอสวิตช์ไฟยังใช้ได้อยู่เห็นไหมทุกปุ่มนะครับผมยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ นี่เปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆไปเลยทีเดียวโอ้โหดูคอนโซลหน้าไม่มีรอยอะไรเลยนะครับผม ที่สำคัญครับผมรถคันนี้จุดเด่นของรถคันนี้เลยอยู่ที่ไมล์ครับไมล์54,000 โลนะครับผมดูฮะนี่เลยครับไมล์54,625 กิโลเท่านั้นเองนะครับนี่รถปี 2018 นะครับผม ไม่ซื้อไม่ได้แล้วคันนี้คุ้มมากๆ และที่สำคัญครับรถคันนี้เราเช็คประวัติได้เลยครับผมนี่เลยนะครับมีสมุดรับประกันนะครับครบเลยนะครับผมอันนี้เราเปิดให้ดูเลยนะครับผมว่าออกรถจากที่ศูนย์ Honda เทิดพระเกียรติแล้วก็ขายที่นี่นะครับผมเราเช็คประวัติได้เลย เช็คระยะที่ Honda เทิดพระเกียรติตลอดนะครับผมฉะนั้นรถคันนี้ประวัติดีมากๆครับ รถสภาพดีๆแบบนี้ BRV รถครอบครัวอเนกประสงค์แบบนี้ครับคุณคิดว่าเราขายเท่าไหร่ 600,000 หรือเปล่า เราไม่ขายครับผม 570,000 เราก็ไม่ขาย 550,000 ไม่ขายครับผมเราขายที่ 539,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาเลยครับที่เพจ หรือว่าที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับผม